จังได๋จังว่าข่อยเจ้าตัวนั่น
เนี่ย
พี่นาข่อยเองอ่ะ
โอ้ย
เออ จะมาหลงข่อยเด้
เป็นบ้าจังไหนจังมาหลงข่อย
เจ้านั่นน่ะหลงข่อย
อันนี้เจ้าพี่ข่อย
เอาเจ้าจริง
นั่น
เอาเจ้าคือสินขาดแท้
<laughs> บ่ขาดจะว่าจังไหนผัวยัน หัวบ่ติง
เอาข่อยคือเป็นผู้จังซี่บาด
โอ้ยอย่ามันนั่นเนาะมาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากบ้านท่าราชนี่
<laughs> กะทิแม่อยู่ดอกเลี้ยวบางหนาเจ้าว่ามันกี่ตมลาด โอ้แถวบ้านท่าลาดเดนาเป็นจังซี่ที
ห่วยเป็นตะคุมวัดเหรอ
คุมโรงเรียนเป็นจังได
คุมโรงเรียนลาดข้าก็หนี
มาหลายว่าพี่น้องบ้านท่าลาด
โอ้ยว่าหลายจังไดมามือนี่เสียบรถผุนเด้อ
รถปิกอัพ
รถจักรยาน ว้าวว่าจันด้านบ่มีมองงานงานคอนเสิร์ตเอ็มร้อยห้าสิบผู้ใดเขาก็อยากมา
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
อือ
โอ้
ไม่หลัง
ขี่ ขี่จักรยาน
อุ้ยกะขี่จักรยานเรามานั่น
ขี่ดีป่ะ
โอ้ยขันบ่ดีเขาบ่ขี่มาหรอก
ดีซ้ำไหนอยู่เนี่ย
ว้ายโดยเฉพาะจักรยานขั้นข่อยขี่นั่นเด้อ
เออ
จังซี่เลย
โอ้มันเป็นเสียหมอบ
ทั้งเสียหมอบทั้งบ่มีอ่าน
เอาเจ้านั่งยังไหนบ้าน
เอากันนั่งมองเล็กโกโดมันนั่นดิ
อยู่ใสอยู่นี่
โอ้ยถอดอ่านออกมันสิเห็นโลดดอก นี่ลักษณะมันสิเป็นจังสิ
ถอด อืม
สิเงากว่านี้เนี่ยจักหน่อยทนตัว
ปาด มันเป็นแต่ตกใจแต่ย้ำนั่ง
ว้ายบ่ต้องห่วงหรอกขี่ดีดีนะว่ะ
นั่งยังไหนบ้าน
เอาข่อยกระสองมือกำแห้ง
กำแหน
ก้าวขาขืน
เออ
ชุกกับรถตัว
พอดีปะ
ก็พอดีก็มองนั่งหันดา
ที่
ข่อยก็เลยขี่ไปน้ำทางบัด
เออ
จันแลน จันแลนจันแลนจันแลนแต่แต่
<laughs> เออ
แต่ว่าเมื่อวานหนทางหลุมบักได้นึงเติงเริงรู้อย่างบัด
ซุมือรถบรรทุกมันหลายเลยหลุมใหญ่
ฮันดาข่อยก็เลยว่าสิลบหลุมสันดอก
หลบหลุม
เอียงไปจักหน่อยนึง
อืม
บ่ท่านโดนมอเตอร์ไซค์บักอันนั้นขี่ไว้ไว้
ที่
แก้เสือขี่ซ้ำได้ยัง
ต้องเมาอย่างแน่นอนหมอนี่
เมานั่นแหละมันสิตำข่อยไหม
เออ
ข่อยก็หลบมอเตอร์ไซค์
หลบมอเตอร์ไซค์
หนีบ่มุมหลุมบาด
อืม
ตกหลุมดังพัวรถ
โอ้
โอ้ข่อยก็ลงรถโลดแล้วล่ะก็
ลงรถเลย
สี่หน้าหลุมเลย
เจ้าด่ามัน
ข่อยก็ฝากไว้ก่อนนะคะกลับเจอกันข่อยว่าจังซี่อ่ะ ข่อยก็คืนขี้คือเขาบาด
คุณขี้อีก
ขี่ไปคือเขาหันน่ะจันแลนจันแลนจันแลนแต่ตะแลนตะแลนแต่ตะแลนสันบอก
โอ้ <laughs>
ว่าจะเลี้ยวไปทางหน้าบุญน่ะเจ็ดแปดหลุมเลี้ยงกันก็บาดนี่
บาดนี้เจ้าหักหลบทันที
ข่อยเลี้ยงใช้เลยแล้วข่อย
โอ้ย
มึงอย่าเผาง่ายนะสันบอก
<laughs>
ว่าจะไปหอดไหม
เป็นยังไงล่ะยาย
ตัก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 
โอ้ยผู้เฒ่าทาราชหามีแห้งย้อนหลุม
เอ้ยเมียเด้
ของทำนี่มันที่หายากหาซ่าเออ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 
เอา
เออ
เอาใจบ้านหน้าเมียงให้เฮ็ดหยังบาด เจ้าให้หาตาแตกซะบ่
พยานนม
น้มไผ่อะ
นมเจ้า
ใส่ว่า เอาข่อยบ่ได้ใส่เสียไงกันตึง
ใส่สติเพราะว่ามันถุงหม่ำ
ป้าข่อยพาวหลาย
โอ้
โอ้จะเป็นสาวคือเป็นตะเบิงรู้วะ
เอ้า
ห่วย
นมมันนมแท้บ้านทาราชเป็นจังสี่ที
ห่วยจุ๊บ ปล่อยไฟ
โอ้
หาทางทองมาบายนกหมาตาแตกหยังอ่ะ
ยังยังว่าพี่ปล่อยไฟไปยังไงอยู่ว้าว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 
เป็นหยังอะบัดนี่
ปาดขอลืมบัง
แม่หยัง
ปาดเจ้าหน้าเจ้าคือแผลไงแต่
โอ้ย มันบาด
มันเหมือนยังบาดอ่ะ
เขาตีข่อยอยู่นี่
ตีอยู่ใส่
อยู่หน้าเวทีนี่ว่าวังสี่หาโมงแรงเนี่ย
เอ้า
วังฝนตกลิ้นน่ะ
สิตายที่จะมาตีกันอยู่หน้าหันนี่
เอาหน้ากันปูชาดเนาะ
เขาตีเจ้าอ่ะ
เออ
แค่บ้านไหนเด้อตี
บ้านสางคุย
โอ้
ประจำหอดนามันได้หูจังหอดมันดูคุมใด
มันอยู่คุมไหน
คุมโรงเรียน
แค่บ้านสั่งคุยคุมโรงเรียน
ข่อยก็เออข่อยก็บ่นั่งแล้วบัดนี้ได้ศาสตร์แล้วข่อยก็นั่งเอาไปไว้ใต้ตารางโรงเรียนได้โอกาสน้ำมือแรกขืนเครื่องเวทีเลยบาด
เออ เออ มากับไผไป
มากับหลานฉันเด้
หลานเจ้าซื้อว่าจังไหน
มอด
ซื้อคน
ชื่อคนแหละไม่ใช่ชื่อสัตว์คำเดียวท่านท่านมอด
อืม อืม
มอด
จ้า
นามสกุล
มืดมิด
ไม่ลง
หลงกันวังมันเนี่ยวังหัวคำนี่
อืม
ปาติโท
อืม
แม่นว่าล่ะ มาจากไสนี่ของขวัญนั่น
ร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดบอก
อืม
เป็นไง
โอ้ยตู่ไผตู่มันเด้อวะ
โอ้ย
เอาตัวไปตัวมันจังไดข่อยคือว่าได้ยินเสียงหยังสั่น
จักเดี๋ยวคอยได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กรู้ไหม
อันตอกแตกตอกแตกต้องเป็นนาฬิกาปลุก
แม่นฉันว่าฉันก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆ
อืม เออ
เออ
กำลังใจจากพี่จากน้องตัวเดียวเพิ่นมอบมาให้
อืม ขันของไงเพิ่นสิใส่สอบมา
อืมขั้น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 เป็นก้อนเพิ่นสิทุบใส่แก้มคน
เป็นก้อนนี่ทุบแบบนี้นี่
เออ
ค่ะ
เอาเอินหาหลานซะก่อน
เอิ้นเอิ้นหลานมา
เออหลานฉันเสียดิ
อืม
ฮะ ฮะ
เว้ย
เป็นอย่างเดียวนี่
โอ้ยอันนั้นมันควายเอิ้นหาลูก
เอามันใส่น้ำกันบ่ได้
บ่
บอก
เอิ้นซื้อนั่นน่ะ
เจ้าซื้อเอิ้นซื้อมัน
หมอ
เออ
หมอ
ยาย เจ้าอย่านึ่งป่านนั้น
บอกมอด
เออ
เห็นไหมไงวะล่ะ ฉันเห็นกับมาหาแม่ไงทางเวทีพี่เด้อ
อืม
ฮะ
น่ะ
เอา
สะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหาแฟนอาย
เพลงนี้จ้ะเพลงนี้
คิดฮอดเจ้าหลายหลายที่อยู่ให้ไว้พร้อมด้วยเบอร์โทร
โอ้ย
เธอเช่าห้องอยู่ รายเดือนเป็นตึกคอนโด พอได้มาพบคนโก อายผู้โลโล อยากอายเจ้าของ
ยายเจ้าอยู่ไสผู้ใดเห็นยายข่อยบ่
มอดมึงจ่ออยู่แผ่นไหนอะ
เอา มันแม่นสิแม่นอีหลีติ
มอด ตายร้านข่อยมุนไปหอดใช้บูบาน
ไปตาหากันยากแท้
มันหัวแข็ง
เอาหลานมา
มอด ว้าวว้าวว้าว
เออ
มาหาข่อยแล้ว
โอ้ยฉบับชาลาดมาผู้ให้คักฉบับเนี่ย
แม่ยาย เนี่ยบักงอดหลานเจ้าเนี่ยเนี่ย
ห่วยร้านข่อยด้วยนี่แม่
เอ้ยจำหลานเจ้าของบ่ได้
โอ้ยจะให้แม่ไงเอิญคักนี่ไว้ จักไปดูไฉมา
ไปอยู่ทั้งนอกประตูนั่นแล้ว
หลงหอดหลาน
เออมันหลงกัน
เออแนะนำแนะนำ
สวัสดีครับคุณแม่นกน้อย
เออ
อืม
โอ้ยหัวเจ้าคว่ำผู้ใดสอน
หลานสอนไม่ไงเลย
เจ้าสอนคอย
โอ้โอ้ไม่ไงสอนหลาน
เออมันดีแล้วล่ะต่างคนต่างสอนกันต่างคนต่างหู
หันแล้วให้ลังมือนี่ข่อยอยู่ใต้ตีนมันพุ่นได้นี่
เออ โอ้
เออ
มันนักแล่งปานนั่นที
บ่ให้มันเหยียบเองให้
อันนี้พ่อใหญ่ซาลี่พ่อโคศก
บ่ เออ
โอ้
หวัดดีเพื่อนกู
สวัสดีครับคุณพ่อโค
อ้าว โอ้ยเดี๋ยวบ่หูจักหยังให้นี่มันคือว่าหวนแท้
โอ้ย
บ่หูจักความหมายซะบ่คอฉกหรืองัวฉกเห็นไหม หวัดดีเพื่อน
งัวจังไหนงัวจังได
ไม่หยังฉัน
คนนะคนนะ
เออ
คนละนึกว่าแมว
แมวน่ะมันหน้ามนมน
อย่านะอย่าว่าฉันแมวนะฉันขวดหน้านะ
ห่วย
เอาว่าแมวก็สิเป็นแมว
อันแล้ว
ว่าอันใดเป็นอันนั้น
อืม
จังน้อยก็เป็นหมา จังน้อยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์
มิดซีดีบ่มาเลยว่ะมองเลย
อิ๊วไม่ยังล่ะ
ไปอาจารย์เลยพอกลับขึ้นมาเลยบาด
โอ้ยบ่มีเบรกซะแล้ว
โอ้ยเบรก
ฮันแล้ว
ไปตกฟังไหนบู
เบะ พูดละย่านฮอดเวียงจันทน์อยู่บ้าน
แต่ว่าหลานจะออกมาที่แรกหันมันอ่าบ่ได้ร้องเองมันเปิดเทปมามันบ่
บ้าบอกไผตัวไผสิว่าจังไดกระสร้างมันเปิดบ่ได้เปิดเทปมันร้องอีหลี
ข่อยบ่เสือ
เสียรถ
พี่น้องเสือไป
อ่าบ่เชื่อเฮ็ดจังไดจังสิเชื่อหั่น
บ่ เออ ร้องไหม
เออร้องไม่พิสูจน์
โอ้พิสูจน์พิสูจน์
อืม
สิร้องเพลงหยังลูกล่ะ
จดหมายจากแม่
เออ
จดหมายจากแม่
จดหมายจากแม่
คือเป็นตะมวนแท้
อืม
เอาดนตรีบ่
เอาอยู่
เอาเยอะ
เอานักดนตรีเสียงอีสานเล่นเพลงจดหมายจากแม่ เล่นได้บ่เยอะ
นั่นไผซื้อเยอะอยู่
ง่วงนะ ฮะ
ไผซื้อเยอะ
นั่นบักตีกองนั่นดิ
เอาเจ้าคู่จัก
โอ้โหจังไหนมาน้ำกันอยู่
<laughs>
พวกมันหอดหูจะซื้อได้หอดซื้อหอดลูกมันก็หูจัก
อ๋อหัวหอดซื้อลูก
ซื้อลูก
ลูกมันซื้ออย่าง
ลูก
The Boy Kick
ลูกมันซื้อบักคิก
เออ
มีลูกแล้วหมอเนี่ย
มีแล้วนี่หาเงินเลี้ยงลูกเบิดปี
มักเนี่ย
เออ
ถ้าใครกลัวผู้หาเงินส่งงวดเมียอยู่
โอ้ย <laughs> แค่ว่ามันช้ำกันยังไง
ขอบคุณครับ นี่เสื้อบ่บาทนี่อ่ะ
อืม
เชื่อบ่เชื่อบ่
แสดงว่าหลานเจ้านี่ต้องคับแค้นใจยางคัก
บ่ว่าแล้ว
อืม
อันนั้นไปยุคคณะอื่นเด้อเสียงอีสานนี่แม่นกน้อยบ่เอาได้ซอยแหวนน่ะ
อืม
บ่
เสียงดีจังสีมิตาแผ่นเสียงไห้ผู้แล้วบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สนับสนุนผู้แล้ว
คุณน่ะ
ให้โอกาส
อืม
โอ้ยเสียงหลานฉันดีอยู่แม่นบ่
มากแล้วเสียงดี
ไม่ไงมันจะเสียงดีคือกัน
เจ้าคุยบ่ยาย
บ่ได้คุย
แม่นยี่หลีเนี่ย
อีนี่เดียวใช้บ้านท่าลาดเสียงดีบ้านคุมวัดนั่น
ที่
สิได้แน่จะคุมโรงเรียนวะ
โอ้ย ยาย
ฮะ
คอยอยากฟัง
คันเสียงดีอีหลีข่อยการแผ่นเสียงให้คือกัน
อืม
อยากฟังบ่
สนับสนุน
อยากฟัง
เอาลองเบิ่งจักเพลงดู
เจ้าสิมาเพลงหยังในโต
เอา เจ้าสิไปใช้บัตรเนี่ย
ยางหามาร้องเพลงอันด้วย
โอ้ยร้องโลดแก
ตึ๊กเนี่ย โอ้ยนะ
เฮ้ย
แม่
อันนั้นมันหมอลำ
เอาเอาเพลงอยากฟังเพลง
กะสิบ่ร้อง โอ้อยากฟังเพลง
เออ
ก็ขอสิยางเจ้าหูจักบ่แต่ละคนออกมาเนี่ยมันต้องมีลีลาของไผของมันการร้องเพลง
ไม่ยัง มีเอกลักษณ์มีบทบาท
อืม
แตกต่างกันไปแต่ละคนแต่ละคน
อืม จังลูกแพ้ไม่ใช่เห็นบอกเขาร้องนั่น
ใน วี ซี ดี
เออ
เอาเจ้าเคยเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยบ่เคยเบิกจังไดอยู่เฮือนข่อยหลายขึ้นหังนี่
ที่
พี่แพ่นมันตั้งแต่พี่ฮอดเด้
ปาดโจ้
ของลูกแพร่ไหมไทย
ของพุ่มพวง บอกว่าของแม่นกน้อยก็มีของลูกแพ้ไม่ใช่ก็มี
อืม
โอ้เจ้าน่ะมากศิลปินมีหลายคน
จ้า ป้ามันหลายคนมันหลายแผ่น
เสียงอีสานนี่เป็นหลัก
โอ้ยหมอลำซีเรื่อง
อืม
คาราโอเกะอีกโอ้ยหลาย
อืม
ว่าให้หน้าปั้นเถอะไป
บ่ต้องนับ
ยายยาย
หื
อันชุดนั้นมีบ่
ชุดใหญ่
อดีตรักไหปลาแดก
เออชุดใหม่ของลูกแพ้ไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้ลูกแพ้เราห้องกันโจ๊กปลาแดกเลยค่อยมากมัก
มากอยู่ลีลาก็เฮ็ดดี
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
เอาแสดงว่าเจ้าจื้อได้ปั้นเถอะไป
จื้อได้เบิด
มาดลูกแพ้เนี่ย
จ้า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแน่
อยากเห็นบ่
เออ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 ลูกแพ้ลูกแพ้เบิ่งไอ้ลูกแพ้
โจกปะแด น้ำใจคิดฮอดเจ้าเจ ลมพัดลมเพ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ป่าน้อง
เฮ้ย
มองได้
เฮ้ย
นั่นหยังอยู่
ร้องก็ร้องไปรถแย่อันมืออย่าสุกสี่สุกซ้นปานนั้นถวย
เอากะลีลาของเขาเคยสบใจ
โอ้ ย
เอ้ย
ไม่อยาก
เสียงมือไว้
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินบ่เพิ่นว่าหั่นน่ะจกประแดกตอน
อืม
ธรรมดา
จกน้ำอย่าไปจกประแดกตอน
เออเอาไหม
มันสิร้องได้ว่าเอาใส่นี่ไว้
เอา ได้
เอาปากลองดิ
โจกทงเสียนาง ว้ายมันร้องมาได้กันยังล่ะ
โอ้
อุ้ยปล่อยข่อยโรด
เอาตามมาตาม
อันจกทงเสียนี่มันอัลบั้มไม่ใช่จืนตัว
อืม
ชุดไหน
จกให้แม่บักไอ้นั่นเด้
โอ้ยแม่บักไอ้นี่แม่นไผ่เหรอ
มันไผ
เมียบักสถิต
แล้วแล้ว
เออ
แล้วบักสถิตนี่แม่นไผ่เหรอ
แม่ยายจืน
เอ๊ะแม่
บอก
แม่แม่เนี่ยจืนมันไผนอ
จัด
ก็ยังมาพอบักไอ้
ที่
เอา
วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ เออ
โจกประแดก
โอ้ย
งามใจคิดฮอดเจ้าเด็ก
โอ้ย
นั่น
ลมพัดลมเพ
โอ้ยนอ
พาน้องไปอยู่มองไหน
โอ้ย
เคยถูกตา
เศร้าเนี่ย เศร้าไง
คนดีอยู่ปาก
โอ้ย
ตาย
เศร้า
ตก เจ้าเฮ็ดหยังบ่ท่านจบอยู่
ร้องเพลงจังไดอีกคอยว่ามันสารแห
เอา กะลีลาเขาย่ำเขาร้อง
เอาเพลงใหม่ยาย
เพลงใด
เอาเพลงไว้ไว้ในชุดเดียวกัน
ขนาดข่อยบ่ได้ร้องเกี่ยวข่อยใจขาด
อืม
ข่อยรุ่นไล่ว่าสันทอไป
เพลงมา
เอานั่นนะน้ำตาจ้าหน่อยนั่นแม่
เออเพลงไว้ไว้มีจังหวะ
เออ
อืม
ลีลาเต้นดีดี
อืมเอา
เออเอาลองเบิ่ง
ยับออก พูดไปยืนนู่น
เป็นยัง
แม่นกกันยับไปหุ่น
ไม่อย่าง
เราเป็นยัง
ขอสถานที่เนี่ย
ไม่อย่าง
ลีลาลูกแพร่สิออกกะบาด
อ๋อ
ก็สิเป็นตะเพืองสถานที่แท้
โอ้ยบ่ว่าแล้วน้ำละลองไอ้ไม้ไทยโลกเขาในหุ่นตัว
ห่วย
เอารถให้ยัง
ย่านลูกแพร่เหยียบตีนอยู่ไหนวุ่น
ซีแมนอยู่หรือเบิ่ง
ขอสถานที่
น้ำตาจ้าหน่อยแม่นบ่
น้ำตาจ้าหน่อย
เออ
โยดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่เก่าเก่าน้องตาบ่ได้ขัดมัน
เอาเอาย้ายไปละ
โอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
เอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
โอ้ย
เอาย้ายขึ้นเอาย้ายขึ้นโอ้ยผู้เฒ่า
ยังไง ไว้นมข้างคอ
นมแหลกกิน
นมข้าง
ปืนช้างแปดสี่ใจบ่ต้องใจงาน ที่ราชการผู้ไม่ได้
พอ พอ
หากเจ้า หากเจ้า เฮ้ยมันน่ะว่าจบจักเทียได้อยู่